เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้า คดีกลุ่มผู้เสียหายรวมตัวแจ้งความเอาผิด ตัวแทนบริษัทลิขสิทธิ์กระทำการล่อซื้อจับกุมสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์
พี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับ วันนี้นะฮะ ในส่วนของ
แล้วข่มขู่กรรโชกทรัพย์ผู้เสียหาย
ภาคสาม
เรียกรับเงินรายละ 10,000 บาทถึง 50,000 บาท
ก็จะมีเร่งรัดในการติดตามผู้ต้องหาตามหมายจับของ
มีผู้เสียหายมากกว่า 50 ราย
สารคามครับ
ในหลายพื้นที่ของจังหวัดภาคอีสาน
ก็เมื่อเช้า ชุดสืบสวนของตำรวจภูธรภาคสาม
ล่าสุดพลตำรวจตรีอัครเดชพิมลศรี
ได้ติดตามไปจนกระทั่งนะ
รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
ไป
3 ร่วมกับพลตำรวจตรีปวริศ
จับกุมตัวนะ นายภูมิภากรนะหรือนันกิ่งเพชรนะ
บุญสุทธิผู้บังคับการตำรวจสืบสวนภูธรภาค
ถินสุวรรณอายุ 42 ปีได้ที่
3 นำกำลังตำรวจสืบสวนติดตามจับกุม
สอบสวนเบื้องต้นนี่ให้การภาคเศษเหรอ
นายภูมิภากรถินสุวรรณหรือนันกิ่งเพชร
ให้การภาคเศษนะ ก็คือรับว่ามีการทำเกี่ยวเรื่องลิขสิทธิ์จริงนะตอนนี้ข้อหากรรโชก
อายุ 42ปีชาวอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมา
ให้การปฏิเสธ
ตามหมายจับศาลจังหวัดมหาสารคาม
ไม่เกี่ยวครับก็เป็นภรรยาเขา
ฐานความผิดกรรโชกทรัพย์
ภรรยาเขา
เป็นหญิงคนรัก
แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ใช้เอกสารปลอมและแจ้งความเท็จรวม
เช่นนั้นกิ่ง
4 ข้อหา ทั้งนี้ตำรวจติดตามจับกุมนายภูมิภากรได้ขณะหลบหนีไปเปิดห้องพักรีสอร์ทในพื้นที่จังหวัดระยอง หลังรู้ตัวว่าตัวเองถูกออกหมายจับจึงขับรถยนต์ตระเวนหนีไปในหลายจังหวัด ขณะถูกตามจับกุมตอนแรกมีอาการตื่นตระหนกเล็กน้อย แต่สุดท้ายยอมให้จับกุมไม่ขัดขืนแต่อย่างใด เบื้องต้นให้การภาคเศษ ยืนยันพร้อมต่อสู้คดีจึงควบคุมตัวส่งสถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคาม ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป